อุ้ย
โอ้โห คนนะอาไม่ใช่รถดูดซ่วม
อย่าเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวพวกอาจะติดเชื้อนะลูกนะ นั่นน่ะที่ว่าจะรักกันแค่ไหน
ไม่น่าเลยเห็นกันหลัดๆดีถ้าบุญกรวดน้ำไปให้หรอก เฮ้ย
โอ้โห ยังไม่ตาย ยิ่งแก่ยิ่งติงตองนะพวกอาเนี่ย
ไอ้อย่างเงี้ย ติดโควิดชัวร์
เสาร์นะครับ
ความจริงน่าจะได้ลุ้นตั้งแต่จังหวะแรกของมาเซียลแล้วนะครับ
นี่ดุมส่งไหม
ขวายิงเดียวนะครับไปติดบล็อกก่อนแล้วก็เสาสอง
เห็นไหมมาจนได้
ได้เดียวอายิวเรียบร้อยครับ
ยิงเข้าไปแล้ว
1-0ครับโอ้โห
มันต้องอย่างนี้นี่มืออาชีพ
ได้ประตูเลยครับ
สวัสดีอานิกกี้อาออส อาบอส
ดูตำแหน่ง
ดักน่องดักน่อง
ทีนึง
ดักน่อง
ก็
ดักน่องดักน่องดักน่อง
ฮัลโหลแก ตอนฉันแยกจากแกฝนตกหนักมากเลย ฉันไม่มีร่มด้วย พอฉันลงมาจากรถเนี่ย ฉันเปียกฝนตัวเปียกเป็นลูกหมาเลย บ้านแกฝนตกเปล่า ฉันเหมือนจะไม่สบายเลย
อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
จากกุต้านะครับ จังหวะ ดูตำแหน่ง
เฮ้ย เสียงหมาที่ไหนมาเห่าแก๊กๆแถวนี้วะ
ฟังยังไงเสียงหมาเห่านั่นมันหมาไอชัด
บ้า
แต่คล้ายๆเสียงไอเจ้าแอนเขานะเอ๊ะกลับมาตอนไหนก็ไม่รู้
ก็เมื่อกี้นี่ไงเข้าไปแล้วอ่ะ
เข้าแล้ว
เร็วๆจะหมดเวลาแล้วเร็วๆเร็วๆ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
สักหน่อย
จบเกมครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับคริสตัลพาเลซครับ1-2ครับ
บอลชนะแล้วบอลชนะแล้วอย่าลืมข้อตกลงสัญญากันนะเนี่ย
สัญญาอะไร
ถ้าบอลแพ้เมื่อไหร่จะต้องสุกี้ชุดใหญ่นะจ๊ะ น้องแอนเตรียมล้างท้องกันเลยนะลาบลอยมาแล้วโอ้โหแอนมาฟังข่าวดีลูกแล้วมีข่าวดีมาเล่าให้ฟัง
อะไรเหรอคะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเตรียมล้างท้องกันเลยนะลูกนะเพราะว่าอันนิกกับอาออสเนี่ยจะเลี้ยงสุกี้หม้อใหญ่ให้เราเลย
โอ้โห เกิดมาตั้ง10 ปีกว่าจะได้กินสุกี้หม้อใหญ่ฟรีสักทีนึง
อืม
เออ
ใช
โอ้โห
่
คนนะอาไม่ใช่รถดูดซ่วม
อย่าจะเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวพวกอาจะติดเชื้อนะลูกนะ
ไม่น่าเลยเห็นกันหลัดๆดีถ้าบุญกรวดน้ำไปให้หรอก เฮ้ย
โอ้โห ยังไม่ตาย ยิ่งแก่ยิ่งติงตองนะพวกอาเนี่ย
ไอ้อย่างเงี้ย ติดโควิดชัวร์
ใช่ออกไปข้างนอกครับคงไปติดเชื้อมาด้วยแหละ
ใช่ ไปที่สุ่มเสี่ยงเสียขนาดนั้นน่ากลัว
โควิดอะไรล่ะอา หนูตากฝนมาเมื่อกี้ไม่เห็นมีใครสนใจหนูเลย
แต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะ อย่ามาใกล้ๆพวกอาเลยพวกอาติดเชื้อแล้วมันจะยุ่งลูก
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยอยากตาย
แต่เรื่องอย่างนี้นะมันไว้ใจไม่ได้นะลูก
ไว้ใจ
ไว้ใจ
ยังไงยังไงก็ต้องไปตรวจเพื่อความชัวร์
หนูเปียกฝนมาเฉยๆ ไอแค่นี้เองไม่ต้องไปหาหมอหรอก
ในฐานะที่อาเป็นอาวุโสที่สุดในบ้านหลังนี้ อาขอออกคำสั่ง ให้หนูไปตรวจเพื่อความมั่นใจ
โอ๊ย อาบ๊อบบี้อ่ะเจ้าเผด็จการ หนูไปก็ได้แต่อาต้องจ่ายตังค์นะ
อ๋อไม่มีปัญหา เดี๋ยวแปลค่าสุกี้มาเป็นค่าตรวจก็สิ้นเรื่อง
เชอะใบรับรองแพทย์ บอกแล้วว่าไม่ติดโควิด ไม่เชื่อกันบ้างเลย คอยดูเถอะ
เป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะไปตรวจ
เดี๋ยวก็มามั่ง
เออเพราะว่า อ้าว
อ้าวมาแล้ว
สวัสดีอาบ๊อบอาออสอานิกกี้
เฮ้ย หน้าเศร้าเป็นเต่ามอย
อืม
ติดชัวร์
แหมช่างหาจริงเลยนะอาออส
ไปนั่งก่อนลูกไป น้องแอนเราให้อาฟังซิว่า ไปตรวจแล้วหมอเขาว่าไงบ้าง
อืม
หมอบอกว่า ยังไม่พบเชื้อแต่อาจจะอยู่ในสภาวะ ติดเชื้อได้ค่ะอาหมอบอกว่าให้กักตัว15 วัน หนูอาจจะไปซื้อกับข้าวและอาหารให้พวกอาไม่ได้ค่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวให้อาออสเขาทำแทน
โอ้
และหนูก็ทำงานหนักๆไม่ได้เพราะว่าเชื้ออาจจะกำเริบค่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวให้อาออสเขาทำแทน
อย่างนั้นอาบอบบี้ว่าหนูเราไปพักผ่อนเลย15 วันพักไปเลยจนหาย และเพื่อแสดงความรับผิดชอบ ต่อตัวเองและสังคม พวกเรา จะต้องรู้จักกัน ใส่มาสก์ แล้วก็ต้องกินช้อนร้อนกลาง
กินกลางช้อนร้อน
กินร้อนกลางช้อน
กินร้อนช้อนกลาง ถูกแล้ว
เฮ้ยนิก
อะไร
ฉันว่ามันยังไงชอบกลนะที่แอนมาบอกว่าหมอสั่งให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้าก็ให้หยุด15 วันบ้างอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยสงสัย พวกเราจะโดนอีหลานตัวแสบมันหลอกแล้วมั้ง จะหลอกเรามั้ง
มีสิทธิ์